เจ้าหญิงอลิซ อ่าฮะ
บางคนกำลังมา มาตรวจดูกันเถอะ อลิซ นั่นคือตุ๊กตา โอ้ บางคนออกไปจากที่นี่ กลับบ้านกันเถอะ
โอเค
ตุ๊กตาดูหิว มาดูกันเถอะว่าเรามีอะไร
อ่าฮะ
เราต้องไปช้อปปิ้ง เราต้องหาเสื้อผ้า อาหาร ของเล่น และเตียง เอาละไปกันเถอะ
โอเค
คาดเข็มขัด
อ่าฮะ
ไปกันเลยเถอะ
เย้
และตุ๊กตา
อ่าฮะ
โอ้ นี่ไม่ใช่สำหรับทารก มาหาอะไรที่เป็นของทารกกันเถอะ
โอเค
ดูสิ เราเจออาหารสำหรับทารกแล้ว มันคือพูเร เลือกได้ดีมากอลิซ อืม อันนึงสำหรับทารก และอันนึงสำหรับอลิซ เราเจอคุกกี้ เลือกได้ดี อืม ฉันชอบมัน ผู้ช่วยตัวน้อยของฉัน อาหารพร้อมแล้ว อลิซ เราจะซื้ออะไรต่อไปดี อลิซ เธอพูดถูก เราต้องการเสื้อผ้าใหม่
อ่าฮะ
ไปกันเถอะ สวัสดี
โอ้
อลิซ ตุ๊กตาของเราอยู่ที่ไหน เราลืม ไปกันเถอะ อลิซ เราลืมตุ๊กตาของเรา ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ
Oh no!
โอ้ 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 โอ้ย เราเจอเธอแล้ว อันนี้เหรอ
ไม่
ไม่ โอเค
อ่าฮะ
เธอชอบมันไหม ฉันคิดว่ามันดีสำหรับตุ๊กตาของเรา เลือกได้ดีอลิซ ไปกันเถอะ ปิด มันเสร็จแล้ว อลิซ ดูสิ เราเจอรถเข็น อันหนึ่งสำหรับเธอและอันหนึ่งสำหรับตุ๊กตา <gasps> อลิซเธอเจอเตียงเก่งมากอลิซ
Okay.
เตียงเสร็จแล้วขอบคุณเธอมากเธอชอบสีเหลืองไหม
No, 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 no.
สีเขียวเหรอ <laughs>
Oh.
ไม้กายสิทธิ์เก่งมากอลิซ ของเล่นเสร็จแล้วเราพร้อมแล้วและตอนนี้ก็กลับบ้านกันไหมอลิซหืมอืมโอ้ไปสนามเด็กเล่นกันเถอะเย้ไปกันเถอะวู้ <laughs> ไอติมอือหือ
Oh. Okay.
โอ้ขอบคุณเราพร้อมแล้วกลับบ้านกันเถอะบ๊ายบาย
Bye bye.
เราอยู่บ้านแล้วอลิซมาเตรียมห้องสำหรับตุ๊กตากันเถอะ
โอ้ใช่
อ่าฮะโอ้อลิซอันนั้นเล็กเกินไปสำหรับเธอมันสำหรับทารกเก่งมากอลิซได้เวลานอนแล้วนะเรามีวันที่ยาวนาน
บ๊ายบายลูกของฉันอ๋อฮะ
อลิซเธออยากไปสระน้ำไหม
อ่าฮะ
เราต้องเอาของบางอย่างสำหรับสระน้ำด้วยไปกันเถอะมาสิ ไม่อลิซเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำสำหรับสระน้ำ
Okay.
ใช่ชุดว่ายน้ำสวยมากอลิซ ห่วงยางสำหรับการว่ายน้ำที่ปลอดภัย ไปกันเลยไหม นี่สำหรับเธอ
Okay.
อือหือ พร้อม <gasps> อลิซรอก่อนเราลืมผ้าเช็ดตัว เก่งมากอลิซ โอ้อลิซเราต้องทาครีมกันแดดหืม ขอบคุณนะอลิซ
อ่าฮะ
สวัสดี <gasps> มันสกปรก <coughs> สระน้ำสกปรกโอเคอย่ากังวลไปฉันจัดการเองโอเค มันร้อนจังเอาพัดลมมา ตอนนี้มันสะอาดแล้ว เนอะ น้ำเย็นเกินไป มันเย็นมาก ไปตรวจดูกันเถอะ โอ้มันสมบูรณ์แบบสาวๆมาเร็ว
Thanks. Uh-huh. Oh no!
นั่นคืองูวิ่ง มันอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ อย่ากลัวไป มันแค่ของเล่น <laughs> โอเคไปว่ายน้ำกันเถอะ
No, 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 no.
หืมโอ้คิดออกแล้วอลิซมาสิมาสนุกกันเถอะ
Oh.
จมหรือลอย ของเล่นติดสปริงจม
ฉันสามารถดำลงไปเอามัน
ขอบคุณนะคริส ดูสิอลิซ แล้วที่ยกน้ำหนักล่ะจมหรือลอย
Okay.
มันจม
ฉันคิดออกแล้ว
โอ้ว้าว ที่ยกน้ำหนักลอยแล้ว มันจม
Bye bye. มาตรวจดูรถนี้กันเถอะ
ดูสิ ดูรถจมสิ
ฉันจะเอามันออกมา
เก่งมากคริส แล้วฉันจะแสดงอะไรให้ดู ดูสิพวก ว้าว ดูสิ มันลอยแล้ว มาเริ่มกันเลย มันลอยละ วู้ไงอลิซ
เป็ดมากมาย
มันลอย หลบหน่อย แตงโมจมหรือลอย
จม
ลอยหนึ่งสองสามว้าว้
โอ แตงโมจมแล้วก็ลอย
หนึ่งสองสาม
มันลอย
ใช่แล้วก็จมดูสิ
เย้
ลูกบอลน้ำจมหรือลอย ดูสิมันลอย โอ้เราเล่นดินปั้นมาดูกันเถอะ
โอเค มันลอย ฉันถูกมันลอย
แล้วตอนนี้ถ้าเราโยนล่ะ
เย้ สีฟ้า มันจม
ใช่ มันจมละพวก ว้าว มันลอย สร้อยคอ มาดูกันว่ามันจะจมหรือว่าลอย
จม มีสร้อยคอมากมาย
แล้วน้ำแข็งล่ะ
ฉันคิดว่ามันลอย
ฉันคิดว่ามันจมนะ เธอถูกคริส มันลอย ไดโนเสาร์กำลังจะละลาย และตอนนี้มันกำลังจม
ฉันไปเอาไดโนเสาร์
โอเค มาทำมันกันเถอะ อืม ไดโนเสาร์ปราศจากน้ำแข็ง ลอย มาเปิดแล้วลองดูใหม่กัน ว้าว
โอ้
จม
ไปกันเถอะ
เย้ มันลอย
อลิซลองเลโก้ครั้งสุดท้ายฉันคิดว่ามันจม
ฉันคิดว่ามันลอยนะ มันลอย
Hmm. แล้วบ้านล่ะ
อ่าฮะ มาลองดูกันเถอะ เย้ ใช่ ดูสิ มันจม มันเป็นการทดลองที่สนุกใช่ไหม
เย้
ไฮไฟ
Bye bye.